ไปอำเภอกัน ไม่มีคนขับรถ ขับเองก็ได้ คนขับคันนี้เขาไม่ว่าง ไม่เคยขับด้วย ครั้งแรก ลองดู เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูจ๋า อันพลาด จอดติด ยูเทิร์น ปลอดภัยดี ยูเทิร์นผ่าน ข้างหน้าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ยาวไป